วันนี้เรามาอัปเดตรายชื่อคนร่วมประท้วงกันดีกว่าว่ามีจำนวนเท่าไหร่
แล้วแล้ว ที่เราทำนะครับพี่หมอขอให้ทุกคนช่วยอัปเดตรายช่วยลงรายชื่อนะครับรวบรวมรายชื่อเพื่อสามข้อเรียกร้องนะครับข้อเรียกร้องแรกก็คือคืนเงินเรามา สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแก้ไขแก้ไขกฎหมายให้เรียบร้อยให้เราคืนแบบถูกต้องตามกฎหมายข้อสามเงินสมทบชราภาพต้องเลือกได้ระหว่างบำเหน็จหรือบำนาญอันนี้นะครับเป็นตัวอย่าง นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูแต่นั้น กันเลยว่ามีคนมาตอบเท่าไหร่แล้วนะครับ จี๊บพี่หมอเก็บอยู่ใน Excel ที่นะครับนี่
โอ้โห จำนวนเยอะมากเลยครับ
มาดูนะครับว่าจะสิ้นสุดเท่าไหร่ครับโดราเอมอนช่วยพี่หมออ่านด้วยนะครับว่าตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วจะจบที่เท่าไหร่นะครับดูนะครับเป็นพันเป็นหมื่นนะครับเผื่อใครเห็นก็ได้ได้ดูตามได้นะครับ แน่ๆนี่เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะครับ สามพันแล้วยังไม่หยุดเลยนะครับดูสิครับ แน่ๆแน่แน่แน่ จะจบที่เท่าไหร่ครับโดราเอมอนช่วยกันลุ้นนะครับ แน่แน่แน่ สี่พันแล้วยังไม่หยุดเลยนะครับ ห้าพัน ห้าพันกว่าแล้ว ห้าพันเก้า จะจบเท่าไหร่แล้วครับดูนะครับ ตอนนี้หกพันสองแล้วนะครับหกพันสาม นี่จบเท่าไหร่ครับโดราเอมอน
โอ้ เยอะมากเลยครับ
หกพันเท่าไหร่ครับ
หกพัน สี่ร้อยสิบห้ารายชื่อนะครับ
ครับ
โอ้โห มาร่วมลงรายชื่อกันเยอะๆแบบนี้ดีใจด้วยนะครับ จะได้สำเร็จนะครับ มาลงรายชื่อกันเยอะๆนะครับ
แตนแตนแตนติดตามตอนต่อไปนะครับ